สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องไทข่าพาล่าสมบัตินะครับ ปกติช่องนี้จะพา เอฟ ซี ไปดูธนบัตรเก่านะครับ แล้วก็การค้นหาสมบัติใต้พิภพหรือว่าใต้พื้นดินนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปใกล้ตัวนะครับสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับ ก็คือวันนี้ถ้าก๊อกน้ำตรงนี้ไม่ไหล เราทำได้ง่ายๆนะครับ ก็คือเช็คระบบน้ำแต่ทีนี้ก๊อกไม่หยุดนะครับ เมื่อก๊อกไม่หยุดเนี่ยเราจะทำอย่างไรนะครับ วิธีการที่เราจะตรวจสอบหรือว่าเป็นการซ่อมเนี่ยนะครับ ก็ทำได้ไม่ยากนะครับทำทำได้ทั้งแม่บ้านและพ่อบ้านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะบอก เอฟ ซี ไว้เลยนะครับสำหรับก๊อกน้ำนะครับในบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นก๊อกประมาณหกหุ่นนะครับ อาจจะอยู่ในตึกสูงๆใหญ่ๆก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับ จะไม่มีอะไรพิเศษกว่านี้นะครับ สิ่งที่เราต้องมีอันดับแรกนะครับก็คือประแจนะครับ เอาเป็นประแจถ้ามีประแจอย่างนี้ก็คือเบอร์สิบสองและเบอร์สิบสี่นะครับ ถ้าเป็นประแจที่มันเลื่อนได้นั่นก็ยิ่งดีนะครับ เราสามารถปรับได้นะครับ ทีนี้ถามว่าทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้บ่าวนิดจะพามาดูครับ อันดับแรกนี่ครับ เปิดน้ำออกนะ เอฟ ซี มาดูใกล้ๆครับเนี่ยนี่ครับ เห็นไหมเปิด เปิดออกนะครับ แต่พอปิดเนี่ยมันปิดไม่สนิทนะครับ มันปิดไม่สนิท เนื่องจากว่าเขาเรียกว่าตัวยางข้างในนะครับ หรือว่าตัวซีลนะครับข้างในเนี่ยมันสึกนะครับ เนื่องจากว่าเราใช้งานมานานใช่ไหมครับ เราใช้งานมานานอาจจะเป็นสามปีสี่ปีนะครับ พวกนี้เขามีเขาเรียกว่าอายุการใช้งานนะครับ วิธีการทำอย่างไรครับ เดี๋ยวผมจะพามาทำนะครับทำเสร็จดูเสร็จ ดูเสร็จคลิปนี้ทำเองได้เลยครับผมหมุนออกมันก็จะเป็นล็อกนะครับ ล็อกอย่างนี้ เห็นไหมครับ พี ซี มันก็จะดึงออกมานะครับ มันจะดึงออกได้นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องปิดน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวน้ำจะพุ่งออกมานะครับนะครับ เมื่อเราปิดวาล์วเสร็จนะครับ เมื่อเราปิดวาล์วเสร็จก็ใช้กุญแจเบอร์สิบสี่หรือกุญแจปากเลื่อนเนี่ยกุญแจเลื่อนครับ เปิดออกครับ มันจะเปิดออกได้อย่างง่ายๆนะครับ เปิดสักพักหนึ่งก็ใช้มือหมุนนะครับ เห็นไหมนี่ครับ พอหมุนออกมาแล้วก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี ระบบการทำงานก็คือช่องพวกนี้เวลาเราหมุนเนี่ย ช่องปิดเปิดนะครับก็จะตัวนี้จะหมุนเข้ามาตรงนะครับจะทำให้ปิดเปิดได้ทีนี้เราก็ มาทำการ เปิดดูก็ได้ครับ เอฟ ซี เปิดดู นะฮะนี่ ของพวกนี้มันเปิดดูได้ฮะ เปิดเป็นชิ้นเป็นชิ้นออกมาได้ นะครับเนี่ย นะครับนี่ เดี๋ยว วันนี้เราจะมาดูสามตัวนี้นะครับว่ามันเป็นอย่างไร นะครับมันไม่ดีมันเสียอย่างไรแล้วก็ จะดูช่องอันนี้ด้วยครับ เนี่ย ช่องพวกนี้ มันก็จะมี ขี้ตะกันเห็นไหมครับพวกขี้ตะกันพวกเศษทำให้ปิดไม่สนิทพูดง่ายๆนะครับทำให้ปิดไม่สนิท ต่อไปให้เรา ล้างนะครับโดยการเปิดเปิดก๊อกแป๊บหนึ่ง เนี่ยน้ำก็จะพุ่งออกมานะครับ นะครับ นี่คือเป็นการล้างนะครับล้างล้างล้างทั้งทองเหลืองล้างทั้งหมดนะครับล้าง นะครับ เมื่อล้างเสร็จก็ ให้เรานะฮะประกอบเข้าไปใหม่นะครับ เนี่ยล้างทำความสะอาดเสร็จ ให้ประกอบเข้าไปใหม่นะครับวิธีการประกอบก็ ไม่ได้ยุ่งยากนะฮะไม่ได้ยุ่งยากใช้ตัวเล็กเนี่ยเข้าไปก่อนนะครับ นี่ เนี่ย นะครับ มันก็จะ ปิดกันอยู่ในลักษณะของมันนะครับปิด ใช้ตัวเล็กนี่ลงไปก่อนนะครับ เอฟ ซี เนี่ยวันนี้พามาซ่อมกันเลยเห็นไหมครับ หลังจากนั้น เรา เอาด้าน นะครับ นี่ เมื่อเรา เขาเรียกว่าเมื่อเราถอดออกมาแล้วนะครับ เราก็จะได้อยู่ประมาณนี้นะครับก็มีอุปกรณ์อยู่ประมาณสี่ชิ้นอันนี้คือ เบ้าก็ว่าได้นะครับแล้วก็มีเงี้ยงแล้วก็มีตัวกลมๆอันนี้ก็คือเป็นตัวรัดนะครับตัวรัด เขาเรียกว่าลิงแหวนก็ได้ครับไว้ใส่นะครับทีนี้เวลาเราประกอบเราจะประกอบยังไงครับ เอฟ ซี เราต้องดูนะครับว่าข้างในนี่เห็นไหมครับมันจะมี มันจะมีเงี้ยงอยู่นะครับไว้รองรับไอ้ตัวนี้ นะครับสำหรับเงี้ยงก็คือ ใช้ลง ตรงกับบ่าข้างในนะครับ หรือเราจะสังเกตได้ตัวตัวนี้มันจะมีตัวหนังสือนะครับให้ใช้ด้านตัวหนังสือนี่ลงแต่ไม่ต้องขนาดนั้นนะครับมันจะมีเงี้ยงอยู่เพื่อที่จะทำให้มันลงล็อก นะครับทีนี้พอเราดูอีกด้านนะครับตรงนี้มันจะเกลี้ยงนะครับ แล้วเราก็จะใส่ตรงนี้ให้มันเป็นด้านเกลี้ยงเหมือนกันนะครับถ้าด้านนี้เราไม่ใส่นะครับ สุดท้ายเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไปก็จะเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู นะครับก็ใช้ตัวนี้ลงไปก่อนนะครับ ให้ให้ ให้มัน ยังไงล่ะ ให้มันลงล็อกนะครับให้มันลงล็อก ซ้ายขวาไม่เป็นไรนะครับซ้ายขวาไม่เป็นไรให้มันลงล็อก นะครับถ้ามันไม่ลงล็อกมันจะ มันจะไม่ สนิทนะครับ เอฟ ซี มันจะไม่สนิทนะ เนี่ย ถ้ามันไม่ลงล็อกแล้วมันไม่สนิทนะครับมันไม่สนิท เนี่ยถ้าลงล็อกแล้วมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับถ้าเรามองทางด้านข้างเห็นไหมครับ เอฟ ซี มันก็จะเข้ากับล็อกตรงนี้นะครับมันจะใช้หมุนอย่างนี้นะครับ ทีนี้ ให้เรา ใช้ด้าน เกลี้ยงนี้ครับใส่ลงไปอันนี้นะครับ มันจะมีร่องเห็นไหมครับร่องเล็กๆเนี่ย เขาทำไว้อยู่แล้วเพื่อที่จะให้ ไอตัวเนี้ย มันลง ลงได้นะครับเป็นล็อกของมันอยู่เพื่อที่จะตัวนี้เวลาอยู่ในกระบอกมันจะไม่มันมันจะตายนะครับมันจะไม่ดิ้นเหมือนเหมือนตัวนี้นะครับตัวนี้มันจะดิ้นเห็นไหมครับ นะครับเห็นไหมฮะถ้าเราดูดีๆนะครับมันจะมีร่องเห็นไหมร่อง และตัวนี้ก็จะมีเงี้ยงนะครับให้เอาด้านเกลี้ยงนะครับถ้าสังเกตตัวนี้มันจะไม่เกลี้ยงเห็นไหมครับมันจะมีบุมบัมบุมบัมอยู่ ส่วนด้านนี้มันจะเกลี้ยงให้เอาด้านเกลี้ยงกับด้านเกลี้ยงเข้าหากันนะครับเนี่ย ใส่ลงไปง่ายๆนะครับถ้าเราดูด้านข้างนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าเราลองหมุนดูเนี่ย นี่เปิดน้ำ นี่คือปิดนะครับเปิดเปิดในความหมายนะครับถ้าเปิดเราอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราปิด เห็นไหมครับไอ้กลไกก็จะปิดนะครับถ้าเปิดก็อย่างนี้นะครับปิดก็อย่างนี้ เนี่ยทีนี้ให้เราใช้ เขาเรียกว่าอะไรตัวหน้ามันนี่นะครับตัวปิดเรามาปิดเข้าเลยอันนี้ไม่จำเป็นครับไม่ต้องปิดแบบไหนปิดเข้าไปเลยให้แน่น นะครับให้ปิดเข้าไปให้แน่นก็จะอยู่ในรูปแบบที่เรานำออกมาแต่ตอนแรกๆก็ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้น ให้เรา ยัดเข้าไปในรูเหมือนเดิมครับนี่ รูที่เราทำการไว้นะครับยัดเข้าไป ยัดเข้าไปแล้วนะครับก็ใช้ ประแจเบอร์สิบสี่นะครับปิดขันให้แน่นนะครับ นี่ นี่ให้แน่นนะครับ แล้วก็ใส่มือหมุนเข้าไป นะครับ แล้วเขาก็จะมีน็อตที่เราหมุนออกมาตอนแรกนะครับก็ใส่เข้าไป หรือเรายังไม่อยากใส่นะครับเดี๋ยวเราจะเทสกันดูนะครับ นี่ครับน้ำทำงานแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดนะครับ นี่ครับทำงาน นะครับหลังจากนั้นเราก็ปิด ก๊อกน้ำของเราก็จะหาย เหมือนซื้อใหม่นะครับเหมือนซื้อใหม่โดยที่ตัวที่อยู่ข้างในมันอาจจะมีหนึ่งขี้ตะกันนะครับสองก็คือปิดไม่สนิทเพราะอะไรนะครับหนึ่งก็อย่างผมบอกมีขี้ตะกันหรือ หรือ ไอตัวทั้งชุดเนี่ยนะครับมันเสียอันนี้มีขายตามร้านทั่วไปนะครับบางคนทิ้งทั้งชุดนะครับซื้อมาแพงครับเป็นสแตนเลสบางทีเกือบสามร้อยบาททิ้งนะครับถ้าเขาทิ้งนะฮะเราไปเอาตรงนี้มาซ่อมได้นะครับโดยที่ไม่เสียตังค์แม้แต่บาทเดียวเห็นไหมครับยกเว้นถ้าตัวนี้เสียเราซื้อได้ชุดหนึ่งประมาณสักสามสิบกว่าบาทนะครับซื้อมาเปลี่ยนเปลี่ยนก็ หมุน หมุนตัวนี้ดึงออกมาแล้วเอาตัวใหม่เสียบเข้าไปอันนั้นจบเลยครับจบเลยผู้หญิงก็ทำได้ผู้ชายก็ทำได้นะครับก็สุดท้ายเราก็ใช้ น็อตนะครับหมุนเข้าไป น็อตตัวนี้แล้วแต่รุ่นนะฮะบางรุ่นก็อาจจะ ใช้กุญแจหกเหลี่ยมล็อกนะครับบางรุ่นก็จะใช้ หัวแฉกล็อกนะครับมันก็แล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับอันนั้นก็ไม่ผิด นะครับนะ นี่ สุดท้ายเราก็มันจะมีฝาปิดอีกนิดนึงนะครับนี่คือฝาปิดก็ปิดถ้าทำการปิดนะครับก็ปิดอยู่ประมาณนี้ นะไม่มีอะไรนะครับก็ปิดอยู่ประมาณนี้ ก็ เสร็จสิ้นนะครับเสร็จสิ้น test ดูอีกก็ได้ครับ test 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 นะฮะ test แล้วก็ปิด เห็นไหมครับ หยุด อ่านะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ผมคิดว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านมือใหม่นะครับที่มีบ้านประมาณสักสามปีขึ้นไปนะครับ สิ่งของสุขภัณฑ์พวกนี้จะมีปัญหานะครับวิธีการแก้ไข บางทีนะครับ เอาไปซ่อมกินเหล้าก็ได้เอ บางคนมันไม่รู้ เราแก้ให้นะ ดื่มเหล้า สุดยอดสวัสดีครับ